สวัสดีคุณผู้ชมครับ คุณกำลังอยู่กับ The History และนี่คือตำนานอาหารโลกครับ เด่น 2 ตอนสุดท้ายแล้วครับสำหรับตำนานอาหารโลก และตอนนี้เราจะนำเสนอเรื่องของของหวานครับ จริงๆแล้วขนมหวานซึ่งมีชื่อเสียงในโลกใบนี้นะครับมีอยู่หลากหลายมากมายเลยครับ แต่ว่าขนมหวานที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับแล้วก็เคยไปอยู่ในสถานที่สำคัญหลายๆอย่าง แล้วก็มีเรื่องราวเนี่ยก็พอที่จะมีเรื่องอยู่บ้างนะฮะซึ่งในตอนนี้จะหยิบมา 3 เมนูครับเอาเป็นว่า 3 เมนูนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ วัฒนธรรมส่วนใหญ่นะครับมีสูตรพายแอปเปิลของตัวเองครับและอเมริกาถือว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของชาติอเมริกันด้วยซ้ำเลยนะฮะ และถ้าคนอเมริกันทำอะไรได้ตามใจและทุกอย่างก็พูดง่ายๆครับก็คงอเมริกันก็คงจะเหมือนกับพายแอปเปิลเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันมีพายแอปเปิลอันหนึ่งครับซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากและมันเป็นของฝรั่งเศสครับมันชื่อว่า tarte Tatin ครับหรือว่าทาร์ตตาแตงนั่นแหละครับ <coughs> ออกเสียงแบบฝรั่งเศสก็จะเป็นตักตาแตงเนี่ยนะฮะ ซึ่งทาร์ตชนิดนี้นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นพายยอดเยี่ยมที่สุดชนิดหนึ่งของโลกเลยทีเดียวครับแล้วก็เช่นเดียวกับทาร์ตเบิร์กเวลครับมันเกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจเลยซึ่งโรงแรมตาแตงนะครับในลามองเบอร์ฟรงนะครับที่ฝรั่งเศสเนี่ยได้ทำการบริหารจัดการโดยคู่พี่น้องนะครับนั่นก็คือสเตฟานีและกาโลครีนในตระของพี่น้องตระกูลตาแตงนี่แหละครับสเตฟานีและกาโลครีนตาแตง ซึ่งในช่วงปลายศตวรรษที่ 19เนี่ยนะฮะกิจการของพวกเธอเนี่ยเรียกได้ว่ารุ่งเรืองโรจน์รุ่งมากนะฮะแล้ววันหนึ่งครับมันเกิดเหตุครับเนื่องจากว่าเคี่ยวแอปเปิลสำหรับทำพายสูตรดั้งเดิมมันเกิดใส่น้ำตาลและเนยมากเกินไปและอบเพลินจนไหม้ครับสเตฟานีตาแตงครับซึ่งเป็นผู้ที่ควบคุมห้องครัวเนี่ยพยายามจะกู้อาหารชนิดนี้คืนครับด้วยการทำแป้งทรงกลมมาโปะทับแอปเปิลแล้วก็เอากระทะใส่เตาอบอีกรอบจากนั้นครับเธอก็คว่ำใส่จาน เป็นลักษณะทาร์ตที่คว่ำหน้าลงแต่ว่าปัจจุบันไม่ต้องทำแล้วนะฮะสามารถเอาหงายหน้าได้เลยสองพี่น้องกลับประหลาดใจมากครับ ทาร์ตชนิดนี้มันเป็นทาร์ตเสียแล้วเธอก็เอามาขายแบบเสียไม่ได้เพราะคิดแล้วก็คิดอยู่แล้วว่าเดี๋ยวก็คงจะโยนทิ้งไอ้ครั้นจะไม่ขายก็เสียดายนะครับเพราะว่าลูกค้ากำลังรอปรากฏว่าลูกค้าชอบทาร์ตชนิดนี้มากเลยครับแล้วก็สั่งกันอย่างมากเลยซึ่งโดยเฉพาะยิ่งทาร์ตซึ่งมันเป็นทาร์ตที่มีเขาเรียกว่ามีหน้าเป็นแอปเปิลเคี่ยวผสมเนยกับน้ำตาลที่มันไหม้เรียบร้อยแล้วแล้วมันก็แล้วนะฮะอาหารคลาสสิกชนิดนี้ก็ถือกำเนิดขึ้นครับหลังจากนั้นอาหารชนิดนี้ก็เป็นอาหารเอกลักษณ์ของโรงแรมนี้แล้วก็เป็นอาหารชื่อดังของกรุงปารีสด้วยนะฮะ ทาร์ตตาแตงนะครับกลายเป็นอาหารจานเด่นของโรงแรมตาแตงทันทีครับจากนั้นสูตรพร้อมเทคนิคการทำที่ไม่ธรรมดานี้ก็ระเบิดไปด้วยเขตโซลงครับอย่างรวดเร็วแล้วทาร์ตที่เพิ่งมาได้รับความนิยมระดับนานาชาตินี้เองนะฮะเมื่อหลุยส์วูเตเบลอนะครับเจ้าของร้านอาหารมักซิมในปารีสเนี่ยได้ลิ้มชิมรสทาร์ตตาแตงชิ้นหนึ่งในเขตโซลงเขาบรรทุกทาร์ตชนิดนี้นะครับแล้วก็บรรจุมันเข้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของเมนูในร้านเขาแล้วมันก็กลายเป็นเมนูที่ยังเสิร์ฟจนถึงปัจจุบันและทาร์ตชนิดนี้ก็ดังระดับโลกด้วยครับ ปัจจุบันนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญกับเรื่องของเทคโนโลยีการแช่เย็นโดยเฉพาะก่อนหน้าจะมีเทคโนโลยีการแช่เย็นการได้ครอบครองน้ำแข็งในช่วงอากาศร้อนหรือตลอดฤดูร้อนถือเป็นความเลิศหรูที่มีเฉพาะเศรษฐีเท่านั้นจะมีได้ครับอย่างเช่นในประเทศจีนนะครับมีแค่ในพระราชวังต้องห้ามเท่านั้นนะครับที่สามารถเอาน้ำแข็งมาตั้งในวังเพื่อจะเสริมให้เกิดอากาศเย็นในช่วงฤดูร้อนได้ตั้งแต่ยุคโบราณครับมีสิ่งปลูกสร้างชนิดพิเศษที่เรียกว่าโรงน้ำแข็งครับสร้างขึ้นเพื่อเก็บน้ำแข็งและหิมะที่รวบรวมในฤดูหนาวให้คงสภาพอยู่ได้ในฤดูร้อนที่อุณหภูมิสูงลิ่วครับและชาวเปอร์เซียเป็นผู้คิดค้นความคิดนี้ครับและเขาก็เป็นพวกแรกด้วยที่ไม่ใช่แค่เอาน้ำแข็งมาทำให้เกิดความเย็นแต่เอาน้ำแข็งมาทำอาหารด้วยครับเมื่อราว 400 ปีก่อนคริสตกาลพวกเขาผสมน้ำแข็งกับน้ำกุหลาบหญ้าฝรั่นแล้วก็ผลไม้เกิดเป็นของหวานเย็นฉ่ำที่เรียกว่า water ice ครับแล้วก็ซอเบต แล้วก็พวกเขายังนำหิมะเนี่ยนะครับมาทำน้ำแข็งนำมาทำเครื่องดื่มผลไม้เย็นฉ่ำที่เรียกว่าเชอร์เบตด้วยซึ่งก็เป็นที่มาของว่าซอเบตอีกทีหนึ่ง ชาวโรมันเองนะครับก็เก็บน้ำแข็งแล้วก็หิมะเอาไว้นะครับใช้ทำเครื่องดื่มแล้วก็ขนมเย็นๆเช่น จักรพรรดิเนโรนะฮะโปรดอาหารเย็นฉ่ำเหล่านี้มากนะฮะจนในปีคศ1000ในปีคศ61นะครับจักรพรรดิผู้ขึ้นชื่อเรื่องความฟุ้งเฟ้อเนี่ยฮะก็ส่งทาสไปยังเทือกเขาแอนไพไนท์นะครับเพื่อเก็บหิมะมาทำขนมหวานฉ่ำที่ปรุงด้วยน้ำผึ้งแล้วก็ลูกนัด ชาวอาหรับเองครับเป็นพวกแรกที่ทำ water ice ให้กลายเป็นของหวานผสมนมครับเพิ่มความหวานด้วยของเหลวข้นที่ใส่น้ำตาลแทนน้ำผลไม้จนออกมาเป็นแบบต้นเป็นแบบแรกๆเรียกว่าเป็นแบบยุคโบราณของไอศครีมยุคเริ่มต้นนั่นเองครับซึ่งมันได้รับความนิยมอย่างมากในแบกแดดดามัสกัสแล้วก็ไคโร คนจีนเองนะครับก็อาจจะคิดค้นซอเบตและไอศครีมตามแบบของตนในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ชาวเปอร์เซีย แล้วก็ชาวอาหรับคิดค้นอาหารเมนูนี้ ซึ่งว่ากันว่ามีขนมแช่แข็งซึ่งทำจากนมผสมข้าวในจีนมาตั้งแต่ปี 200 ก่อนคริสตกาลแล้วนะครับ แต่เรื่องเล่าที่ว่ามาโคโปโลนำสูตรและเทคนิคจากจีนมายังอิตาลีเนี่ยไม่น่าจะใช่เรื่องจริงครับเช่นเดียวกับกรณีของพาสต้าจริงๆแล้วอาหารที่กินฤดูร้อนนะมันมีอยู่ทั่วโลกอยู่แล้วครับแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเมื่อถึงศตวรรษที่ 16 ครับอิตาลีกลายเป็นบ้านของขนมเย็นๆไปแล้วและแคทเธอรีนเดเมเดซีครับก็เอาขนมเย็นๆเหล่านี้ไปให้ชาวฝรั่งเศสรู้จักผ่านทางคณะเชฟอิตาเลียนซึ่งติดตามเธอไป และชาติที่พัฒนาไอศครีมจากที่มันเหนียวเหนียวเหนอะให้มันสมบูรณ์แบบก็คืออังกฤษครับ อังกฤษนั้นสนใจการนำคัสตาร์ดข้นเหนียวแสนอร่อยอันเป็นอาหารสุดโปรดของเขาไปแช่แข็งครับ ครั้งแรกที่มีบันทึกคำว่าไอศครีมในภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ในปี 1672 ครับ ซึ่งข้อความระบุว่าไอศครีมเนี่ยเป็นของหวานหลักสำหรับโอกาสพิเศษ สูตรไอศครีมสูตรแรกปรากฏตัวในปี 1718 ครับ นับตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 18 ไอศครีมเป็นของหายากราคาแพงครับตำราอาหารที่เอ่ยถึงมันบ่อยขึ้นก็คืออย่างเช่นของฮันนากลาสครับ ซึ่งรวมสูตรไอศครีมไว้ใน The Art of Cookery ซึ่งตีพิมพ์ในปี 1751 และต่อมาในปี 1768 นะครับ ฝรั่งเศสก็ตีพิมพ์หนังสือที่เกี่ยวกับไอศครีมโดยเฉพาะชื่อว่า L'Art de bien faire des Galettes de Fleurs d'Office นะฮะ ไอศครีมเดินทางมายังอเมริกาผ่านชาวอาณานิคมที่เป็นพวกเควกเกอร์ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเคร่งศาสนาและละทิ้งทุกอย่างที่ไม่ใช่ทางพระเจ้า แต่พวกเขาไม่ละทิ้งไอศครีมครับ และเขาก็นำสูตรไอศครีมเหล่านี้ติดตัวไปด้วย ทั้งเบนจามินแฟรงคลิน จอร์จวอชิงตัน ไปจนถึงโทมัสเจฟเฟอร์สัน ต่างขึ้นชื่อในฐานะแฟนตัวยงของขนมน้ำแข็งชนิดนี้ครับ พลังความขันแข็งและความเสมอภาคของคนอเมริกัน ช่วยดึงศักยภาพให้ไอศครีมเนี่ยมีศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่ครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่มีการเสิร์ฟไอศครีมเป็นอาหารประจำชาติครับ เจ้าของร้านขนมยุคอาณานิคมพากันขายไอศครีมตามร้านในนิวยอร์กและก็เมืองต่างๆครับจนได้รับความนิยมท่วมท้นทั้งสองฝั่งมหาสมุทรซึ่งเขาเชื่อกันว่าคนอเมริกันเนี่ยเป็นคนคิดค้นไอศครีมนะครับ ขณะที่เครื่องไอศครีมเครื่องแรกๆนะครับรวมถึงแม่พิมพ์จากยุโรปตามพิพิธภัณฑ์ และก็ร้านขายของเก่าเนี่ยยังพากันติดป้ายชื่อผิดเลยครับว่ามาจากอเมริกา แต่จริงๆแล้วอเมริการับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะฮะ อย่างไรก็ตามครับไอศครีม 2 ชนิดก็คือไอศครีมโซดาและไอศครีมซันเดย์เป็นสิ่งที่ถูกคิดค้นในอเมริกาอย่างแน่นอนครับมันเกิดที่อเมริกาไอศครีมชนิดแรกคือไอศครีมโซดานะครับเชื่อว่าเป็นผลงานของคนขายโซดาที่ฟิลาเดลเฟียที่ชื่อโรเบิร์ตเอ็มกรีนครับในปี 1874 ซึ่งมีเรื่องเล่าว่าวันนั้นอากาศร้อนเป็นพิเศษครับและน้ำแข็งสำหรับใส่เครื่องดื่มก็หมดเขาเลยลองเอาไอศครีมวานิลาจากแผงข้างๆมาใส่แทนครับผลงานของเขาติดตลาดและขายดีมากครับจนไม่นานกลายเป็นเครื่องดื่มประจำชาติจนถึงทุกวันนี้ขณะเดียวกันกรีนก็ภูมิใจในเป็นสิ่งประดิษฐ์ของเขาชนิดระบุไว้ในพินัยกรรมเลยครับให้สลักข้อความในแผ่นจารึกหน้าหลุมศพของเขาว่าผู้คิดค้นไอศครีมโซดานั่นเองครับส่วนไอศครีมซันเดย์เนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากนั้นไม่นานครับเชื่อกันว่าคิดค้นโดยเจ้าของร้านไอศครีม2คนในวิสคอนซินซึ่งเป็นคู่แข่งทางธุรกิจกันแม้ว่าจะมีคำกล่าวอ้างว่าอาจจะเป็นผู้อื่นก็ตามที่ในอเมริกันที่เป็นคนคิดค้นนะฮะแต่ว่ากรณี2คนนี้ถือว่าโด่งดังที่สุดแล้วนั่นก็คือเอ็ดเบอร์เนอร์สครับในเมืองทูริเวอร์ค้นพบด้วยความบังเอิญในปี 1881 ว่าซอสช็อกโกแลตที่เขาใส่ผสมโซดาคือท็อปปิ้งแสนอร่อยสำหรับไอศครีมครับจากนั้นเขาก็คิดจับคู่ไอศครีมกับซอสหลายชนิดนะครับแล้วก็เรียกว่าฟาราดอร่ามัสกาลหรือว่าช็อกโกแลตฟินี แต่ว่าอีกคนนึงคือจอร์จกิฟฟี่ครับในเมืองมานิโทวอล์กซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเป็นผู้คิดชื่อไอศครีมที่ชื่อว่าไอศครีมซันเดย์ซึ่งคุ้นหูเราเนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเขาเริ่มเสิร์ฟไอศครีมชนิดพิเศษที่มีท็อปปิ้งเนี่ยนะฮะให้ผู้ที่กลับจากโบสถ์ในวันอาทิตย์ครับแล้วก็ในวันธรรมดาวันหนึ่งครับมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาขอสั่งไอศครีมแบบใส่เครื่อง เมื่อเธอรู้ว่ากิฟฟี่เนี่ยเสิร์ฟเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นที่จะเสิร์ฟไอศครีมใส่เครื่องแบบนี้เด็กน้อยก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เอาแบบซันเดย์อ่ะก็คือเอาแบบวันอาทิตย์น่ะหนูอยากกินไอศครีมแบบนั้นแหละกิฟฟี่ไม่อยากให้เด็กน้อยงองแงครับก็เลยเสิร์ฟไอศครีมแบบนั้นให้เธอแล้วก็เรียกมันมาตลอดว่าไอศครีมซันเดย์นั่นเองครับ ของหวานสุดโปรดของแฮร์รี่พอตเตอร์ ซึ่งปรากฏอยู่ในวรรณกรรมเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์และปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะครับก็คือ มันก็คือสิ่งที่เรียกว่า Treacle Tart ครับ มันทำจากแป้งพายรวมกับไส้ที่ผสม golden syrup เอามารวมเข้าไว้ในขนมปังครับและมักเสิร์ฟแบบร้อนครับกับครีมข้นซึ่งตามโรงเรียนในอังกฤษมักจะใช้คัสตาร์ดเหลวแทนครีมนะฮะ golden syrup เป็นน้ำเชื่อมครับหรือ treacle สีอ่อนชนิดหนึ่ง treacle คือชื่อที่ใช้เรียกน้ำเชื่อมจากกระบวนการแปรรูปอ้อยครับปัจจุบันเพื่อใช้ในการเพิ่มรสหวานในอาหารเป็นหลักแต่ในอดีตครับ treacle เนี่ยยังใช้เป็นยารักษาแมลงสัตว์มีพิษที่กัดต่อยด้วยนะฮะ อันที่จริงชื่อนี้มาจากคำในภาษาฝรั่งเศสโบราณครับว่า triacre แปลว่ายาต้านพิษครับและชาวโรมันเองก็ใช้น้ำผึ้งในลักษณะเดียวกันแต่ณจุดใดจุดหนึ่งครับระหว่างช่วงที่อารยธรรมโรมันล่มสลายกับช่วงเริ่มต้นของการค้นพบของยุโรปในศตวรรษที่ 15 น้ำผึ้งถูกแทนที่ด้วย treacle ครับในฐานะยาชั้นดีแห่งยุคกลางราวศตวรรษที่ 17 ครับเมื่อไร่อ้อยแห่งใหม่ๆเริ่ม ส่งผลผลิตกลับมายังยุโรปจากอาณานิคมเนี่ยโดยทางเรือเนี่ยนะฮะ treacle ก็สูญเสียสถานะในฐานะยาผีบอกครับเริ่มถูกไปใช้เป็นสารให้ความหวานแล้วก็ไส้ขนม treacle แทน ตำนานโบราณเรื่องหนึ่งนะฮะ ที่เกี่ยวกับ treacle เล่าว่าแท้จริงแล้ว มันมาจากแหล่ง treacle ในดินแดนห่างไกลของอังกฤษครับมีเรื่องเล่าที่ดูเหมือนจะทำให้คำกล่าวอ้างนี้มันดูน่าเชื่อถือขึ้นมาครับนั่นก็คือกองทัพพิวริตันของโอลิเวอร์คอมเวลเคยฝังกากน้ำตาลนับล้านล้านถังตอนกลางศตวรรษที่ 17 ครับเพราะว่าโอลิเวอร์คอมเวลไม่ต้องการให้เอากากน้ำตาลไปทำเหล้าเมื่อเวลาผ่านไปครับกากน้ำตาลเนี่ยมันรั่วจากถังครับและทำให้เกิดทะเลสาบ treacle ใต้ดินขนาดใหญ่ขณะที่คำอธิบายแบบอื่นนะครับอ้างถึงไร่อ้อยยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่กลายเป็นฟอสซิลนะฮะและอาจขุดขึ้นมาด้วยวิธีเดียวกับถ่านหินหรือสังกะสีทฤษฎีนี้น่าสนใจครับแต่ว่ามันไม่เป็นความจริงเลยการค้นพบ golden syrup มีบันทึกที่ดูน่าเชื่อถือกว่านั้นครับเป็นที่รู้จักกันว่า golden syrup เกิดจากนักธุรกิจชาวสกอตที่ชื่อว่า เอมบรับไลครับในปี 1883 เขาค้นพบว่าผลพลอยได้ที่เกิดจากการผลิตน้ำตาลที่โรงงานของเขาในลอนดอนตะวันออกคือน้ำเชื่อมที่เลิศรสครับที่ใช้ในการทาขนมหรือว่าใส่อาหารได้ ไลเป็นคนเคร่งศาสนาอย่างยิ่งครับว่ากันว่าเขาใช้สโลแกนมีของหวานว่ามีของหวานออกจากตัวที่แข็งแรงบนกระป๋องสีเขียวทองของผลิตภัณฑ์ที่ประกอบรูปซากสิงโตที่มีผึ้งบินวนอยู่ ซึ่งเรื่องนี้มันมาจากพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมครับก็คือในพระคัมภีร์พระธรรมผู้วินิจฉัยครับซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับแซมสันนั่นเองครับซึ่งแซมสันเป็นผู้มีพละกำลังแข็งแรงมากครับและเขาก็ฆ่าสิงโตตัวหนึ่งระหว่างเดินทางภายหลังครับเมื่อเขากลับมาเขาเห็นว่าซากสัตว์ตัวนี้มีผึ้งมาสร้างรังอยู่ภายในซากด้วย เมื่อถึงปี 1921 ครับไลได้รวบรวมกิจการโรงงานน้ำตาลเท็ดกลายเป็นบริษัทเท็ดแอนด์ไลซึ่งในปัจจุบันนี้นะฮะแล้วก็เป็นโรงงานน้ำตาลอ้อยแห่งเดียวในอังกฤษแถมยังเป็นโรงงานที่เก่าและใหญ่ที่สุดในยุโรปด้วยนะฮะบริษัทนี้ยังคงขายโกลเด้นไซรัปได้เดือนละกว่า1ล้านกระป๋องครับยี่ห้อซึ่งจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในปี 1904 นี้ก็ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในยุโรปเช่นกันครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับของหวานที่เรายกขึ้นมาตอนนี้เรียกได้ว่าก็มีเรื่องราวมีความเป็นมาเป็นไปหลากหลายทีเดียวนะฮะและสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะอาหารของหวานส่วนใหญ่มันจะทำด้วยประเด็น2อย่างครับคือ1ทำโดยความบังเอิญกับ2เอาไว้ดับร้อนครับ และแน่นอนครับพอถึงหน้าร้อนอย่างนี้ทุกคนก็ต้องนึกถึงของหวานเนาะเพราะว่าเหตุผลที่ของหวานเนี่ยถูกเอาจริงๆแล้วของหวานส่วนใหญ่ถูกผลิตเพื่อฤดูร้อนนะครับและเหตุผลที่ทำไมฤดูร้อนต้องผลิตของหวานเพราะอากาศร้อนทำให้เราสูญเสียพลังงานจากความร้อนครับและการเหนื่อยเนี่ยมันสูญเสียน้ำตาลสูญเสียพลังงานเป็นจำนวนมากและพลังงานที่เป็นสายสั้นที่สุดและสามารถฟื้นคืนพลังงานให้เราเร็วที่สุดก็คือของหวานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับอาหารในฤดูร้อนให้สังเกตดีๆนะมันเป็นของหวานล้วนๆเลยครับแม้แต่ข้าวแช่เราก็มีรสชาติหวานครับหวานชื่นใจเพื่อฟื้นฟูพลังงานของเรานั่นเองฮะเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบของหวานชนิดไหนก็หาสรรหารับประทานได้เลยนะฮะแต่ว่ากินแต่พอดีแล้วกันครับเอาจริงๆนะครับมันก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นหรอกถ้าเรารู้จักการกินแต่พอดีฮะขอบคุณสำหรับการติดตามครับและอย่าลืมติดตามตอนอื่นของ The PANNAVIT ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ